ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสองกว่าแล้วนะ มัวแต่นั่ง test ไมค์ก็เช็คไมค์โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม Jswordz นะครับผมวันนี้ก็มีกล่องสปอตไลท์ใหม่นะครับ แล้วก็มีตัวละครใหม่นั่นเองนะ เป็นภูห้านะครับ ไหนวะ หาไปเจอแป๊บหนึ่งเอ่อเลเวลตอนนี้ bug นี่ก็ bug อยู่อ๋อมาแล้ว <laughs> แม่งเปลี่ยนตอนนี้เลยอะครับ นี่เป็นตัวที่ทุกคนรอคอยของซีซั่นนี้เลยนะ มาเดี๋ยวไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแหละ เราก็จะเปิดกล่องสปอตไลท์กล่องแรกเลยนะครับ ก็ Nico Minoru มาเลยนะลูก ขอขอเลยอะแบบสมพรปากเพราะเอ้ยเชี่ยซ้ำ <laughs> ปกติไม่เคยหลุดนะเว้ย ไม่หลุดมาสามรอบ มันหลุดรอบนี้แปลว่าตัวนี้มันได้ยากครับ โอเค เราจะเหมาไหมอุตส่าห์เก็บมาตั้งนาน ไม่น่าเหมา โอ้โห กูเริ่มมี <laughs> มีแบบ เริ่มละ เริ่มละ อย่า อย่า เฮ้ย แต่เหมาหมดก็ดี คิตตี้ไพก็สวยนะครับ ไม่ต้องเหมาหมดหรอก เอานิโคมา สวยไม่หมดนะครับ ยังเหลือกล่องสปอตไลท์อีกอันนึง แต่คิตตี้ไพก็สวยอ่ะ คิตตี้ไพก็สวยอ่ะ แบบก็เอาให้หมดไปเลยดีครับ เอาเอาให้หมดไปเลยดีครับ เออ สายเปย์สุดๆบอกเลย ตั้งเป็นรายการโปรดเลยอ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวต่อมานะ เดี๋ยวเราขออนุญาตจัด deck สักครู่ โอเคครับ ก็จัด deck เป็นที่เรียบร้อยนะครับแกผมก็ได้ไปลองมานิดหน่อยนะครับ กับนิโกะนะครับ ก็คือนิโกะเนี่ย ต้อง <laughs> ต้องดูดีๆนะ มันไม่ได้ลงได้แบบลงแล้วปุ๊บ แล้วมันเปลี่ยนเอฟเฟกต์ทุก turn มันไม่ใช่นะครับ ก็คือมันจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์ก็ต่อเมื่อการ์ดเนี้ยมันยืนในมือของเรานั่นเองนะครับ มันถึงจะเปลี่ยนนะครับ ไม่ใช่ลงไปแล้วลงไปแล้วปุ๊บ อ่า ถ้ามันเป็นอันนี้นะครับ การ์ดใบถัดไปที่เล่นเนี่ย ก็จะเป็น demon นั่นเองตามพลังนะ แค่เปลี่ยนเป็น demon เฉยๆเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งเอาไปเล่นกับ Red Skull ก็ได้ ซึ่งผมก็ดูแล้วนะครับว่ามันไปได้ทุก deck ครับ มันไปได้ทุก deck จริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อทำลายการ์ดนั้นแล้วจั่วการ์ดสองใบนั่นเอง เผื่อมือเราเน่าอย่างเงี้ย อ่ะ ต่อมาก็คือกรณีนี้นะครับ ก็คือเอ่อย้ายการ์ดนั้นไปยังพื้นที่ด้านขวา สมมุติว่าพื้นที่ด้านขวาเนี่ยมันโดน เอ่อ อย่างเช่นอาสม อาสมแห่งเวทนะครับ มันลงไม่ได้ อย่างเช่นอะไรที่มันลงไม่ได้เนี่ย แบบ Death Domain อย่างเงี้ยครับ มันก็สามารถย้ายได้ ก็คือดีนะ ต่อมานะครับ หลังจากที่คุณลงการ์ดใบถัดไป มอบพลังบวกสองพลังต่อสู้ให้การ์ดนั้น เหมือนกับนี่เลย เหมือนกับ เอ่อ เอลซ่าเลย ก็คือดีก็ยังเพิ่มให้บวกสองอีกนะ อันนี้ครับ หลังจากที่คุณลงการ์ดใบถัดไปส่งพื้นที่มาเปลี่ยนแทนพื้นที่ของการ์ดนะ อันนี้ก็ดีเช่นกันนะครับ สมมุติว่ามันเป็น เอ่อ อะไรนะ เป็นบาร์ซินิสเตอร์ เอ้ย เอ่อ เป็นบาร์ บาร์นิรนามอย่างเงี้ย อ่ะ โอเค เราสามารถเปลี่ยนได้โดยที่เขาไม่รู้อะ เขารู้ เออไม่ใช่เขาไม่รู้นะเขารู้เขาก็เห็นการ์ดเหมือนกันเพราะว่าเราลงนิโกะไปแล้วเนี่ย <laughs> เขาก็สามารถอ่านได้นะว่าเออเอฟเฟกต์มันอะไรวะนะครับ ต่อมานะครับเพิ่ม Copy ของการ์ดนั้นหนึ่งใบขึ้นมือคุณนั่นเอง The Collector อย่างงี้นะครับก็เพิ่มอีกใบหนึ่งได้นั่นเองนะ มาเสริมกำลังให้ Discard ก็ได้ก็เก่งนะครับอ่าโอเคแล้วก็อันสุดท้ายคูณสอง คูณสองอ่านดีๆนะครับคูณสองไม่ใช่คูณสองตัวที่ลงการ์ดถัดไป แต่คูณสองการ์ดนี้นะครับการ์ดนี้ก็คือการ์ด นิโกะ จะเป็นสองเท่าก็คือเป็นสี่นะครับ <laughs> ซึ่งผมอ่านผิดเกือบมั่นใจแล้วเสียเต็มๆเลยแปดคิว โอเค แม่งพลาดจริงอันนี้อันนี้คือเพิ่มพลังตัวเองนะครับ ไม่ใช่เพิ่มพลังให้ตัวอื่นเป็นสองเท่า อ่านผิดชีวิตเปลี่ยนเหมือนกันโอเคก็มาเตือนกันไว้ก่อนนะครับโอเค ส่วน deck ที่ผมจะเล่นก็คือเป็นนิโคเจนนะ ซึ่งผมได้ลองมาหมดแล้วทั้งธานอส control นะครับแล้วก็ธานอสเดททำลายอย่างนี้ ซึ่งนิโกะนี่ไม่ค่อยขึ้นเลยครับ ก็คือจะมาลอง deck นี้ดีกว่านะน่าจะมีประโยชน์กว่าเยอะก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันได้เลยนั่นเองนะครับน่าจะสนุกอยู่นะ Let's go โอเคครับมาเริ่มกันในเกมแรกนั่นเองนะครับเจอกับคน จีนนั่นเองนะ โอเค Nightcrawler นะครับ เดี๋ยวลงแองเจล่าก่อนเดี๋ยวค่อยลง Nightcrawler เอลซ่าก็ยังไม่มานะ อ่ะโอเคครับลงไว้ก่อน บิชอปน่าจะต้องอยู่เลนซ้าย และเอลซ่ามาแล้วด้วย งั้นลงเอลซ่าก่อนดีกว่า แล้วแล้วมึงจะย้ายทำไมเนี่ย ปะโถ เกือบจะครบอยู่แล้วเนี่ยไม่ครบสักที เออปึ๊บ เดี๋ยวก็ลงเป็นเจนฟอสเตอร์ครับ ในเรนนี้ เดี๋ยวเราค่อยย้ายในคอลเลอร์ไปนี่ โอเคเพราะว่ายังเหลือเอ่อ Yellow Jacket อยู่ น่าจะเล่นได้อยู่ครับ ลงเป็น Multiple Man กับ Spider-Man Bishop มา Nightcrawler มา แล้วก็ Jane Foster นั่นแหละครับเดี๋ยวค่อยย้าย ถ้าเล่นทอก่อนก็ได้ก็ดีนะ แต่มันไม่มาเพิ่งมาเนี่ย เอ่อ เจนฟอสเตอร์ก็จะเป็นพลังสิบเอ็ด แองเจล่าบวกปึ๊บปึ๊บ บิชอปบวกหนึ่ง แองเจล่าบวกหนึ่ง ฮิวแมนทอช แล้วก็ฮักบัสเตอร์ โอเคครับ มูฟแน่ๆ เราจะไม่ลงกลางแน่นอน เพราะว่าเขาก็น่าจะลงไอ้นี่ครับ ตรงเลนนี้ เราจะโถมเลนนี้ให้หมดเลยใน turn สุดท้ายนะ snap ได้ไหม เพิ่ง snap อีกที โอเค snap แล้ว เราก็จะย้าย ย้ายดีไหม แบบหนึ่ง คำนวณก่อน ยี่สิบสี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ยี่สิบสี่ แน่ๆ snap กลับด้วย พอปะวะ เขาเป็น ยี่สิบแปด ดิ ต้องลงเจฟ ต้องลงเจฟ เดี๋ยว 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 โอเค เริ่มคิดออก Multiple Man เด้งกลับ อันเนี้ย ยี่สิบแปด ซึ่งเราลงเจฟได้ครับ นี่ก็จะบวกอีกสอง เจฟก็จะบวกสาม ทอ Yellow Jack ไม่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  เอา Yellow ก่อน แล้วก็นี่ แล้วก็ Wolves จัดไป ถูกครับ คิดถูก สวยจัดจัด โอเค โอ้ แปดคิวตึงๆ และนิโกะก็ไม่มา เอามา เชิญครับ ดีนะ คำนวณถูกอะ ไม่งั้นแพ้ไปแล้ว <laughs> โอ้โห สวยครับ แปดคิว โดยที่นิโกะไม่โผล่มาสักนิดหนึ่ง โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อกันในเกมที่สองกันต่อเลย โอเค มาต่อกันในเกมที่สองนะครับ เรามี เจนฟอสเตอร์ ฮิตมังกี้ ไนท์ครอเลอร์ แล้วก็แองเจล่า นิโกะไม่โผล่เลย นี่ลงไปก่อนเลย เดี๋ยวจะได้โจอีกหนึ่งใบ จะได้ไวๆ อันนี้เราต้องเล่นทอนะครับ ถ้าเรามีเจนฟอสเตอร์อยู่ เออ แล้วเราก็มีฮิตมังกี้สุดท้ายมันจะได้เรียกลงไปที่สาม ลงไปสามตัวเลย แล้วก็บัฟฮิตมังกี้ให้พลังเยอะสุดๆ พอมีการฆ่าได้ศูนย์สามใบ เบลด ซิลเวอร์สมุไร พอลีนวิง ตัดแบ็กไนท์ What the fuck งงนะเนี่ย อ้าว มาแล้วครับ มาแล้วครับ เดี๋ยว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 คิดก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวเอาไว้เล่นอีก turn นึง Ghost Rider ดึง Black Knight มั่ว อ้าว ถูกอีก บิชอปครับ เดี๋ยวเราลงเป็นเจนฟอสเตอร์นะ อันนี้เป็น สุ่มพื้นที่ เจนฟอสเตอร์มา เราจะได้ไปโถมเลนสุดท้าย ด้วยพลัง ก็เยอะอยู่ เพราะว่ายัง เพราะว่ายังเหลือค้อนทอหนึ่ง ค้อนทอแล้วก็อะไรวะ อะไร อืม ค้อนทอแล้วก็ Yellow Jacket นะ อึ๊บ คิดก่อน โอเค เจนฟอสเตอร์ไว้ตรงนี้ดีไหม เพราะว่าเดี๋ยวทอมันก็ได้พลังอยู่ดีป่ะ กำลังคิดอยู่ แต่เจนก็ อ่ะ เอาไป <laughs> snap ด้วย คิดเยอะเหลือเกิน ยังไงไนท์คอลเลอร์ก็ย้ายมาเลนนี้ไม่ได้อยู่ดี แตกแน่นอน โอเคครับ เราก็จะไปโถมเลนนี้ สวยจัด Lady Sif Infinaut ครับ ภาวนาให้ Infinaut ไปลงเลนอื่นอ่ะ โอเค นิโกะพลังคูณสอง <laughs> เอาใหม่ โยเนีย Yellow Jacket Nightcrawler เอ่อ นิโกะ Hit Monkey เจฟ วอฟส์ นะครับ อ่ะ ตามนี้ <laughs> แมงมึน โอเค โอเค ชนะครับ เรียบร้อย จบแล้ว แบบ <laughs> โอ้โห ลงห้าใบอะ ตึงๆอะ แบบสุดอะ ครบเครื่อง ชวบ เออหือบวกอีก เจฟครับ วอฟส์ครับ เรียบร้อย สี่คิว ก็ถือว่าโอเคเลยนะ จะไปเล่นกับเด็กบอสก็ได้นะครับ นิโกะ น่าจะ อ๋อ แต่ก็น่าจะเป็นไอ้นี้อย่างเดียวนะ ก็คือเป็น เอ่อ เอฟเฟกต์แบบเดิมนะครับ แต่ลงได้อีกครั้งหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวไปต่อกันในเกมที่สามกันต่อเลย โอเคครับ ก็มาต่อกันในเกมที่สามกันต่อเลย เรามีเอลซ่าทอง โอเค เล่นได้ combo ได้ละ บิชอปไม่ต้อง อืม เดี๋ยว แองเจล่าก่อน แล้วก็ทอ เอลซ่า เดี๋ยวค่อยเล่น turn สี่ก็ได้ แต่ผมว่าถ้าเล่นเจ็ด turn ก็รับประกันได้อยู่นะ นิโกะ นี่ไง ผมว่ามันนะอยู่ได้ทุก deck อ้าว ผมว่ามันนะอยู่ได้ทุก deck ครับ นิโกะเนี่ย ทอมา เดี๋ยวพวกค่ารายศูนย์เก็บไว้ก่อน G ศูนย์ เอาไว้โถมบอร์ดตอนท้ายนะครับ อือหือ ชวบหก โยเนียมาแล้วหนึ่ง เอลซ่า เอา เอา เอลซ่าตรงนี้กับเจฟก็ได้ เดี๋ยวโยเนียเก็บไว้ก่อน เดดล็อก มันก็ต้องเหมือนพึ่ง <laughs> พึ่งดวงด้วยนะ มันก็แบบ เออ มันจะได้ไอ้ที่เราต้องการหรือเปล่านะ เพราะว่าเล่นไปแล้วไม่อาจจะไม่พอดีกับ turn เราก็ได้ อารมณ์ประมาณนั้นนะ turn ห้าแล้วตรงนี้ snap ด้วยอะ มาครับ ผมพร้อมเสี่ยง turn ท้ายเราก็เล่นเป็นอเมริกาชาเวสไปเลย ก็ได้สักเลนหนึ่งนะครับ ถ้าใส่อะไรออดก็น่าจะดีกว่านะ แต่ไม่รู้ว่าอะไรออดจะขึ้นหรือเปล่า โอเค เรียก Yellow Jacket ตัวหนึ่ง นั่นแหละครับผม อันนี้เขาก็เล่นได้สองอย่างเล่นเป็นเนากับ เล่นโอ้โห แต่โอเครับประกันว่าชนะหนึ่งเลน งั้นก็คงต้องเตรียมไว้โถมเลนอื่นอะ ทอแล้วชนะแน่ๆ เดี๋ยว Yellow Jacket ตรงกลางชนะแล้วหนึ่ง เดี๋ยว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  อ่ะ ใส่ให้สุด ใส่ให้สุดในเลนเดียว แต่ผมว่าลงฮิตมันกี้น่าจะคุ้มกว่าวะ ใช่น่าจะคุ้มกว่า อ่ะ หนึ่ง จะได้เยอะๆสอง สาม สี่เดี๋ยว เอาให้เต็ม จะได้บึมบึม ครับ อะไรเยอะแยะวะน่ะ เพิ่มพลัง หรือเราคิดเยอะไปเอง ชวบ โอเคเดด คาเนชเดดพูล โอ้ โล่งใจ นิโกะไม่ขึ้นอีกแล้ว กูมารีวิวอะไรเนี่ย โอ้โห โอเคครับเดี๋ยวไปต่อกันในเกมที่สี่เกมสุดท้ายเลยด้วยกันนะ โอเคครับเจอกับคนหนึ่งหนึ่งจริงๆ Fish Tower โอเคเราต้องลงนี่พวกที่ย้าย โอ้โหยังสวย โคตรสวยอ่ะ อ้าวเราก็มาพอดีเลย บวกสองพลังต่อสู้ยัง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 ไม่คุ้ม ยังไม่คุ้ม เอ๊ะ Starlight Citadel ก็เปลี่ยนนี่หว่า เอาไงดีครับเนี่ย อุ้ยแต่สวยจริง ใครมีกำลังซับพอถึงก็จัดเลยนะครับ skin เนี่ย Night Frost ยังสวย What the f- อ๋อ <laughs> ให้ค่าแล้วก็ไอ้นี่อีกทีนึง เยี่ยมไปเลย อันนี้พลังตัวเองคูณสองนะ แต่เขา มันยังไม่น่า ทอทอเล่นทอดิ อย่าลืมดิ เช็ดเค วอลเลียนยังสวย จิมลี โยเนียมา โยเนียมา ยังขาดอีกหลายตัวเลยเนี่ย เอ่อ ย้ายไปด้านขวา ไม่เอา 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 นี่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  โอเค เพื่อมากลาง ฟินิกฟอร์สเดแต่เองก็ย้ายไม่ได้นะ อ๋อ ย้ายได้ละ <laughs> ก็ลงตรงกลาง อันนี้เป็นไร ทำลายการ์ดนะแล้วจั่วการ์ดสองใบ เอ่อ คุ้มไหมเนี่ย ทำลายการ์ดนั้นแล้วจั่วการ์ดสองใบ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน แลดูไม่ค่อยคุ้ม แต่ก็คุ้มอยู่ เพราะว่า เออ ได้อยู่ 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 ไม่เป็นไร น่าจะหมดตู้นะผมนะเนี่ย ฮะ อ๋อ นั่นไง <laughs> ก๊อปการ์ด แล้วก๊อปตัวเองไปอีกทีหนึ่งอ่ะ เออ เยี่ยม เยี่ยมไปเลย แป๊บหนึ่ง คิดก่อน เอ่อ โยเนีย เลนนี้ เลนนี้ไม่น่าจะเป็นห่วง ไม่น่าต้องเป็นห่วง อือฮึ เออ อันนี้เขาย้ายได้นะ ลืมไป ทำไงดี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคครับ ตาสุดท้าย แยกกันเลย ลงกี่ใบเนี่ย หนึ่ง สอง โอเค น่าจะพลังเยอะอยู่นะ เขาก็ลงเป็น นิโกะได้อีกนะ ตัวหนึ่ง เพราะว่า copy การ์ดที่เล่น <laughs> ใบถัดไป ดันขึ้นมานี่แล้วก็เป็นนี่อีกตัว แปลว่าเขาก็ต้องเล่น เอ่อ ไหน มารอดูฉากสุดท้าย Taskmaster เอ้า อ๋อ มันเปลี่ยนด้วยถ้าขึ้นมือ หรือเปล่า ไม่ใช่ดิใบเดิมด้วย หล่อนอีกแล้ว หล่อนอีกแล้วเนี่ย โอเคครับ ในที่สุด ชนะครับ ชนะสวยๆ ตาท้าย โอเค โอเคครับ แล้วก็นี่ก็เป็นการรีวิวของตัวนิโกะมิโนรุนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่เก่งมาก มันอาจจะมี deck ที่ดีกว่านี้ก็ได้นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆ ได้ไปลองกันนะครับ เพราะว่าตู้นี้คุ้มการ์ดก็สวย ออฟก็ดีนะครับ มีตั้งเจ็ดอย่าง ตามชื่อคลิปเลยครับ หนึ่งแถมเจ็ดอ่ะ ก็คือ อ่า โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ก็กดซับให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนละกัน สวัสดีครับผม